มีก๋วยจั๊บญวน
ค่ะก๋วยจั๊บญวน
ต้มเส้น
แล้วก็ต้มเส้นขาไก่
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
สองอย่างแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
อำเภอยังจ้านะ
อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะ
คัดคนออกหรือว่าไง
ก็รายรับนำ มันก็บ่พอใช้เนาะ เฮ็ดงานโรงงาน
โอที่หน่อย
แม่น โอ ที มันน้อย ก๋วยจั๊บญวนต้องอุบลเท่านั้น
อือฮึ วุ้นได้เยอะมากเลยแล้วผมจะเบิ้ลข้าวเปียกนี่จะไหวไหมเนี่ยถ้าร้านนี่ไม่เด็ดจริงนะเพิ่งเปิดเนี่ยคนไม่แน่นร้านขนาดนี้นะตีนจะเปื่อยจะลุ่ยขนาดไหนไปดูครับ อืม ตามด้วยเลือด มันอร่อยจริงๆครับอร่อยมาก เป็นไง
เส้นเหนียวหนึบดีจัง
แล้วก็จะมีความเค็มนิด
บ่ต้องไปเมืองเลยแล้ว
ๆธรรมดาห้าสิบบาท
แซ่บถูกใจ
บิวต่าย ไทเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนหนองยายลักษณ์นะครับตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมากินเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นที่เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนนี่เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับส่วนใหญ่ก็คือก๋วยจั๊บญวนนี่จะอยู่ที่อุบลแล้วที่เมืองเลยเราจะเรียกว่าเส้นข้าวเปียก ก๋วยจั๊บญวนเส้นข้าวเปียกนี่เป็นอะไรที่แบบว่าอ่าถูกจริตกับคนไทยนะครับแถวภาคอีสานนะครับภาคอีสานเฮานี่จะกินกันส่วนใหญ่แต่ว่าภาคกลางนี่จะหากินยากนะครับแล้วผมจะพามาร้านนี้คือจะเป็นร้านที่เปิดใหม่ๆนี่แหละแต่ในโซเชียลเขาเนี่ยจะเป็นที่รับรู้กันเลยว่าร้านนี้เด็ด ก็คือข้าวเปียกเส้นหรือก๋วยจั๊บญวนเขาเนี่ยจัดมาทำเป็นหม้อต่อหม้อทำใหม่ๆสดๆใหม่ๆนะครับแล้วที่ทีเด็ดของเขาคือจะมี หมูยออุบลหมูยออุบลที่ใส่ลงไปเส้นก๋วยจั๊บญวนนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่า ร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูหน้าตากับแม่ค้าเขาเลยนะครับ สวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาขายนานหรือยังครับ
ก็เพิ่งเปิดได้ช่วงหลังปีใหม่นี้ค่ะ
ได้
หลังปีใหม่มา
หลังค่ะ หลังปีใหม่
วันนี้ก็ประมาณสองเดือน
จ้ะ
แล้วขายอะไรมั่งครับ
ก็จะมีก๋วยจั๊บญวนกับต้มเส้นค่ะ
มีก๋วยจั๊บญวน
ค่ะก๋วยจั๊บญวน
ต้มเส้น
แล้วก็ต้มเส้นขาไก่
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
สองอย่างแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
เราได้สูตรมาจากไหนครับ
อ่า เป็นสูตรของตัวเองค่ะ
สูตรตัวเอง
ใช่ค่ะ
มาจากไหนเอานะ
มาจากอุบลค่ะ อุบลแท้ๆใช่ค่ะ
อุบลแท้ๆเลย อำเภอหยังจ้านะ
อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ
โอ้บ้านเดียวกันกับจอนนี่มือปราบ
โอ๊ย แม่นแล้ว <laughs> แต่ก่อนเฮ็ดงานโรงงานจ้ะ
<laughs> แต่ก่อนเฮ็ดหยัง เป็นหยังก็ยังได้ผันตัวเองออกมาอย่างนี้
หลายๆอย่าง
ก็ หลายอย่างจ้ะ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะ
คัดคนออกหรือว่าจั่งใด
ก็รายรับนำ มันก็บ่พอใช้เนาะ เฮ็ดงานโรงงาน
โอทีหน่อย
แม่น โอ ที มันน้อยก็เลยมา
เพราะว่าโรงงานส่วนใหญ่ก็ต้องพึ่งกับกับโอทีนะครับ
แม่นจ้ะ
ที่นี่ก็เลยได้มาขาย
แม่นค่ะ
คือได้จองทำเลแถวนี้อะ
อั่น ขี่รถมาเรื่อยเรื่อยเนาะ มาเห็นเป็น อั่น มันมีโครงสร้างอยู่แล้วเนาะ โครงสร้างเก่าเก่าเนาะ
อือฮึ
ก็เลยมาต่อเติมเอาจ้ะ
ขายราคาจั่งใดแหน่ครับ
ก็ธรรมดาก็ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มี
ธรรมดาห้าสิบ
แล้วก็มีพิเศษรวม พิเศษรวมก็สิหกสิบบาท
พิเศษหกสิบ
แม่นจ้ะ คันพิเศษใส่ไข่ก็สิเจ็ดสิบจ้ะ
วัตถุดิบหลักเรามีหยังแหน่
ก็สิมีหลักหลักเลยก็สิมีเส้นค่ะ มีหมูยอ มีเลือดไก่ มีกระดูกหมู ขาไก่ค่ะ
หมูยอเราได้มาแต่ไสอุบลของแท้
แล้วก็ หมูยอก็มาจากอุบลค่ะ
อุบลแท้ๆ
อุบลแท้แท้จ้า ก๋วยจั๊บญวนต้องอุบลเท่านั้น
อือฮึเป็นหยังเราจั่งแบบบ่เอาต้มลงหม้อเทื่อเดียวครับหรือเราจั่งมันมาเฮ็ดทีละหม้อ
อุ๊ย มันอืดเดะจ้า <chuckles>
กลัวบ่มีลูกค้ามาก็จะอืดถิ้มนะครับ
อ๋อเป็นจั่งซั้นนะครับ
ก็
เราก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ็ดไปทีละหม้อทีละหม้อ
แม่นจ้ะ <chuckles>
กวนทีละหม้อเลย
ใจเย็นเย็น ผู้ใดมากินก็คือน้ำต้มก๋วยจั๊บเนี่ย <laughs>
<laughs> อายุจักปีแล้วครับ
อายุยี่สิบสามปีจ้า
ยี่สิบสามโอ้อ้ายอ้ายบ่ได้ถามชื่อชื่อว่าหยังครับ
<chuckles> อั่น ชื่อน้องแนนจ้า
น้องแนนเนาะเจ้าของร้านชื่อน้องแนนนะครับเนาะอ่าฝากร้านหนะครับผม
จ้า มาอุดหนุนได้เด้อจ้า ร้านก๋วยจั๊บญวนอุบลต้มเส้น อยู่ก่อนฮอดไฟแดงท้องคุ้ง
มาครับทีนี้ หลังจาก insert แล้ว <laughs> insert เรียบร้อยก็มาชิมครับที่นี่ ขอชิมก่อนละกัน น้ำซุปน้องเขาจะเป็นสีแบบ ข้นๆนะครับ คำว่ากินหอมตอนนี้หน้าถ้วยนี่คือหอมมากๆเลย หอมแบบอดใจไม่อยู่ท้องร้องจอกๆอ่ะ ไปเดี๋ยวชิมกัน โอ้ยได้อร่อยแล้วอ่ะไม่น่าคนเต็มร้านเลยนะ ไม่น่าคนเต็มร้านเลยน้ำซุปนี่อร่อยมาก โอ้ย อร่อยแล้วอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
โอ้ยอร่อยอร่อยจริงๆถ้าแบบรสชาติของต่ายที่ต่ายกินนะ คือต่ายจะใส่แต่พริกนี่จบเลย
อืม
อุ้ยอร่อยครับทุกคนอร่อยมาก เนี่ยน้องให้ปริมาณเยอะมากเลยนะเนี่ยชามห้าสิบบาท มาเดี๋ยวผมขอปรุงก่อนละกัน มันหวานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แค่น้ำตาลนิดหน่อย พริกไทย ใส่ลงไปนิดหน่อย ถ้าพูดถึงต้มเส้นนี่ผมโปรดปรานตลอดเลยล่ะโปรดปรานมากๆเลย
หากินยาก
น้ำปลานิดหน่อยเออหากินยาก นี่น้ำส้มนิดหน่อย โอ้ยพริกเป็นพริกผัดด้วยตายนี่ พริกผัดอย่างดีเนี่ยโอ้ ใส่เยอะเผ็ดมากนะครับใส่ลงไปเราอะคลุกเคล้าให้เข้ากัน น่ากินไหมทุกคนวุ้นได้เยอะมากเลยแล้วผมจะเบิ้ลข้าวเปียกนี่จะไหวไหมเนี่ย
เป็นไง
โอ้ยอร่อย เวลกูดไปตั้งโต๊ะ มาครับทีนี้ถึงเวลาโซยและชิมนะ ชิมมาต้มเส้นของน้องเขารสชาติจะเป็นยังไง ดูจำนวนเส้นเนี่ยให้เยอะมากเลยนะเนี่ย ให้เยอะมากนะครับปริมาณในราคาห้าสิบบาทไม่ว่าจะเป็นต้มเส้นหรือว่าก๋วยจั๊บญวนคือสตาร์ทเริ่มต้นห้าสิบบาท ถ้าใส่ท็อปปิ้งคือไข่ไข่นะครับก็คือจะเป็นหกสิบพิเศษเครื่องหกสิบและมีชามจัมโบ้ด้วยนะแปดสิบห้า <laughs> กินไม่หมดแน่นอนเลยแปดสิบห้าแต่นี่ก็คือ ยังปริมาณเยอะแล้วนะครับ เรามานับดูกัน ต้มเส้นตีนไก่ได้กี่ชิ้นนี่ครับตีนไก่หนึ่ง เนาะ อันนี้ สอง
ตีนใหญ่ๆนะ
เออตีนใหญ่นะไม่ใช่ตีนเล็กด้วยนะ <laughs> ขออนุญาตไม่สุภาพนะ นี่อันนี้สาม สามตีน สามตีนนี่คือแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็เลือดให้มาอีกหนึ่ง สอง สามชิ้นใหญ่ด้วยเลือดก็ ห้าหกเจ็ดผู้เยอะ เจ็ดแปดชิ้นน่ะ ถามว่าในราคาแค่ห้าสิบบาทนี่คุ้มไหมในเมืองเนี่ยหากินยากนะครับเมนูต้มเส้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกเมนูเส้นหนึ่งที่ผมชื่นชอบชื่นชอบเลยนะ ลิ้นพันเลยไปเดี๋ยวชิมเลยดีกว่า เส้นก่อนเลยครับ ไป แหม
เสียงดังหน่อยติดถนน
<laughs> ติดถนนไปชิม อืม มันเป็นเมนูเส้นที่เราชอบด้วยไงเรื่องของเรื่องมัน เนาะ อืม
หากินมานานแล้ว
ทีนี้มาลองเลือด นี่ หนึบหนึบเด้งเด้งเลยนะ โอ้ไปครับ อือ เลือดดีมาก เด้งๆเลยอ่ะกรุบๆกัดทีละลายเลยครับ อุ้ยอร่อย โอ้โห บอกได้เลยนะคนลุมแน่นร้านเลยเนี่ยไม่ธรรมดานะเราต่ายเนาะ ถ้าร้านนี่ไม่เด็ดจริงเนี่ยเพิ่งเปิดเนี่ยคนไม่แน่นร้านขนาดนี้นะ ไปครับ อร่อยอ่ะ อืม เมนูตีน ตีนจะเปื่อยจะลุ่ยขนาดไหนไปดูครับ อืม ลุยๆ พอดีพอดีเลยตีนเนี่ยถึงพอดีแล้วเมนูอาหารประเภทนี้คือหากินยากถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนที่เคยกินนะจะโปรดปรานกับเมนูนี้นะต้มเส้นเนี่ย ไปครับ เส้นยาวๆยืดๆ ไป มันใช้คำว่าเด็ดอ่ะ ตามด้วยเลือด อืม ตามด้วยเลือด โอ้อร่อยอ่ะ วันนี้ผมก็จะเบิ้ลนะครับเดี๋ยวจะเบิ้ลข้าวเปียกเส้นอีก ตีนไป เส้น ไป เลือดไป ไป ไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะมันอร่อยจริงๆอ่ะอร่อยมาก เลือดนี่คือดีมากเนี่ยเลือดเนี่ย เลือดอย่างดี นี่ชามเท่าไหร่
ห้าสิบจ้า
เดี๋ยวผมจะขอชิมก่อนนะครับ นี่คือชามห้าสิบบาท ดู น้องก็จะให้มาก็มีเลือดครับ เลือดหลายชิ้นเลยแหละ นี่ มีเลือด แล้วก็มีหมูยอ หมูยออุบลของแท้ หมูยอแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็นี่กระดูกตุ๋นมาดีๆเลยนะ เปื่อยๆเลยดูสิ มาหอมจังเลย ใส่กระเทียมเจียวมาอย่างเงี้ยหอมมากเลย แต่สูตรของทางอุบลหรือเส้นข้าวเปียกนะครับ เขาจะใส่คือมีหอมเจียวด้วย ฮะ เขาจะใส่ลงมา มา มาชิมรส นี่ ขอชิมครับ โอ้โห น้ำซุปมันมาดีอ่ะ น้ำซุปร้านน้องเขามาดีจริงๆครับทุกคน อร่อยเลยอ่ะ แทบไม่ต้องปรุงใส่พริกอย่างเดียวนะตาย อืม เด็ด แต่นี่คือผมไม่ได้เบิ้ลนะครับ ก็คือผมอิ่มจุกมากเลย เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ต่ายเป็นคนชิมให้ดู ต่อไปนี้ก็คือไทยเลยรีวิวข้าวเปียกเส้น <laughs> อ่า ไทยเลยเรียกอะไร
ข้าวเปียก
อ่า ข้าวเปียกเส้น
เปียกเส้นแต่อันในหมูยอน้องเพิ่นเฮ็ดเป็นชิ้นแบบนี้
นะครับ อืม เป็นชิ้นแบนๆหนาๆนะ เป็นไง
อืมของแท้
อร่อยไหม อร่อยนะ
อร่อย
หมูยอเป็นไงหมูยอ หมูยอแป้งแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มีแป้งแซ่บ
อร่อยนะครับ
แต่เลือดบ่มักอะกิน
เป็นไง
เส้นเหนียวหนึบดีจังพี่
เหนียวหนึบนะ เหมือนเส้นข้าวเปียกปากหมาบ้านเราไหม
เหมือน
เออ
คือหมูยอก็คือกันเลย
คึกปาก
คือภาพ
<laughs>
คือดากมาได้แต่คือภาพ
ไหนขอ ขออนุญาตชิมหน่อยสิ ขอชิมหมูยอหน่อยนะครับ ผมจะขอชิมหมูยอก่อน นี่ ไม่ต้องเยอะพอแล้วพอแล้ว อิ่มอ่ะ อิ่ม อิ่มจุกอ่ะ เดี๋ยวขอชิมหมูยอก่อนนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติหมูยอเป็นยังไง หมูยอนะครับ จะหอมพริกไทยนิดๆนะ เป็นพริกไทยที่หมักอ่ะ มิที่หมักในเส้นหมูยอ แล้วก็จะมีความเค็มนิดๆ นวลๆอ่ะ เป็นหมูยอแท้ๆนะครับ หมูยออุบลเนี่ยขึ้นชื่อเลยล่ะ โอ้โห อร่อย อร่อยอ่ะ อุ้ย <laughs> มันเรียกน้ำย่อยอีกรอบอ่ะ นะ อร่อยครับ อืม สายปรุงได้อร่อยจังเลยอ่ะ
อืม
ถูกใจเลยใช่ไหม
ควรต้องไปเมืองเลยแล้ว
เนาะ ร้านน้องก็ทำดีจริงๆนะ
<chuckles> แม่น
ทำได้ดีทำได้อร่อยเลย ส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอนะครับคือจะไม่ต้มสดๆใหม่ๆอย่างนี้นะแต่จะต้มทิ้งไว้เลยแล้วค่อยแบบมาตักใส่ถ้วย
ห้าสิบบาทนี่อิ่มเลย
ย้ำอีกทีนะครับราคาก็คือจะเป็นธรรมดาห้าสิบบาท ธรรมดาใส่ไข่หกสิบนะครับเพิ่มมาสิบบาทถ้าพิเศษเครื่องเพิ่มอีกสิบบาทเป็นหกสิบบาทนะครับ พิเศษเครื่องกับไข่ถ้าบวกสองอย่างก็คือจะเป็นเจ็ดสิบ แล้วก็มีพิเศษจัมโบ้แปดสิบห้าบาท นะครับต้มเส้นขาไก่ในธรรมดาก็ห้าสิบ ถ้าต้มเส้นขาไก่เป็นพิเศษก็คือหกสิบบาท นะจะเป็นราคานี้เลยอย่างที่เรารู้กันก็คือเส้นก๋วยจั๊บญวนของอุบลนี่ก็คือแบบ จะเป็นเส้นเหนียวๆนะ เป็นอะไรที่ชอบนะตึงๆหน่อยอะตึงๆหน่อยแล้วก็แบบ หนึบ
แซ่บถูกใจ
ๆ
แซ่บแท้ๆแนว
นี่เลยกระดูก เปื่อยๆ ยังไง
อืม
ไป
พอแล้ว
เปลี่ยนตัวนะครับ ดูสิยังเหลือเยอะเลยเนี่ยตายไม่กินเลือดนะครับ ผมก็เลยต้องมาโซยแทน ชามห้าสิบบาทกินกันสองคน <laughs> อือหือ มันอร่อย เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนับสนุนเลยนะครับกับร้านนี้ แล้วทีเด็ดของเขาคือ ให้เยอะมาก แล้วก็อร่อยมาก บอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆอ่ะมาอุดหนุนน้องเขาเยอะๆนะครับที่นี่เลยนะครับนาป่า ฝั่งอมตะนครนะครับถ้าเรามาแยกจากแยกพนัสนิคม เราตรงมาทางอมตะนครแล้วเจอสี่แยกท้องคุ้งเลี้ยวซ้ายเข้ามาเดี๋ยวผมจะปัก Google Map ทิ้งไว้ให้ด้วยไปครับ รับชมคลิปจนจบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเราจะไปกินอาหารที่ไหนเราจะไปรีวิวอาหารที่ไหนลงสตรีทฟู้ดที่ไหนเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน อร่อยครับ อร่อยมาก